ยูริ อัลฟ่าผู้มีเมตตาแห่งนาซาริกและมุมมองที่เปลี่ยนไปต่อไอ ยูริ อัลฟ่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี เพียงไม่กี่ตนในนาซาริกที่มีจิตใจเมตตา เธอถูกสร้างขึ้นโดยยาไมโกะซึ่งเป็นหนึ่งใน สาม สมาชิกกิลด์ไอนซ์ อูล โกว์นที่เป็นผู้หญิง โดยอิทธิพลจากผู้สร้างยูริจึงเป็นหนึ่งในสองของกลุ่มเมดดาวลูกไก่ที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ นอกจากนี้ยูริยังเป็นเพื่อนสนิทกับเพสโทเนีย เนื่องจากทั้งคู่เป็นเพียงไม่กี่คนที่แสดงออกถึงจิตใจงดงาม และมีความรักในสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์ ยูริรู้สึกโล่งใจอย่างมากเมื่อได้ยินคำสั่งของไอที่ห้ามฆ่ามนุษย์โดยไม่มีเหตุผล เธอตีความว่านี่คือการแสดงออกถึงความเมตตาของไอ และคิดว่าเขาเป็นผู้ที่มีจิตใจดี รองลงมาจากยาไมโกะผู้สร้างของเธอเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มุมมองของยูริที่มีต่อไอได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างลึกซึ้ง หลังจากเหตุการณ์สำคัญ สอง อย่างครับ หนึ่ง คือความวุ่นวายที่โซลูชันก่อขึ้น ซึ่งไอจัดการอย่างชาญฉลาด และแสดงความเมตตาในรูปแบบเฉพาะตัว และ สอง คือการที่ไอมอบหมายงานดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในเอรันเทลให้กับยูริโดยตรง และยังให้สิทธิ์เธอเป็นคนเลือกผู้ช่วยเอง การได้รับความไว้วางใจและโอกาสในการทำความดีนี้ทำให้ยูริเปลี่ยนความคิดและมองว่าไอนั้นอ่อนโยน และมีเมตตาไม่ต่างอะไรจากยาไมโกะผู้สร้างของเธอเลย ด้วยสิทธิ์ที่ได้รับมายูริได้เลือกเพสโตเนียและนิเกรโดซึ่งถูกคุมขังอยู่ไปช่วยงานทำให้ทั้งสองไม่ต้องถูกคุมขังในคุกต่อไป ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่แสดงถึงความเมตตาของยูริที่ส่งต่อไปยังเพื่อนร่วมงานด้วยนั่นเองครับ